มาแล้วนะคะ มายัง มาแล้วนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ มาพบกับตอยนะคะ ตอนสามโมงนะคะ แล้วก็ที่คือ จะบอกว่าวันนี้ที่ไลฟ์เร็วอะ่ะ เพราะว่าเราไลฟ์สองคันเลยทีเดียวนะคะ แล้วสองคันนี้ที่อยู่กับตอยอ่ะ จะบอกว่าเป็น Mercedes-Benz นะคะ เป็นค่ายดาวสามแฉก ซึ่ง คือมันก็ทั้งขาวทั้งดำมาเหมือนหยินหยางอะนะ สวยทั้งสองคัน และที่สำคัญเลยมันก็คือเป็นเครื่องยนต์ดีเซลกับเครื่องยนต์เบนซินด้วยนะคะ ทั้งสองคันก็ จริงๆมันสวยเหมือนกันอะข้อดีข้อเสียไม่มีเพราะว่า แล้วแต่คนชอบบางคนอาจจะชอบเบนซินบางคนอาจจะชอบดีเซล เนาะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่าว่า ความสวยความใหม่ของแต่ละคันเนี่ยมันเป็นยังไงมันใหม่จริงไหมแล้วมันสวยจริงไหมเพราะว่าตอยพาดูกันสดๆตอนนี้เลยนะคะอุ้ยในกล้องนี่สีดำเงามากเลยนะเนี่ย เนาะ สีดำแบบขึ้นอ่ะพี่ๆคะที่เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตอยด้วยนะคะเป็นกำลังใจนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาดูเบนซ์ทั้งสองคันซึ่งไม่แน่นอนถ้ารถที่อยู่กับเราอ่ะไม่ไม่ไม่เกินไม่เกินแสนแน่นอนนะคะและที่สำคัญสองคันนี้นะเป็นรถปีสองพันสิบแปดด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปชมรถกันดีกว่านะคะว่า อ้าวพี่เอ็กซ์โทรมาทำอะไรแป๊บนึงนะแป๊บนึง ฮัลโหลค่ะ ไลฟ์อยู่ค่ะไลฟ์เบนซ์สองคันค่ะ สีขาวกับสีดำ ค่ะพี่เอ็กซ์ทำงานอยู่ค่ะพี่เอ็กซ์เดี๋ยวค่อยคุยนะคะทำงานอยู่ค่ะ พี่เอ็กซ์โทรมาพี่เอ็กซ์โทรมาค่ะค่ะเดี๋ยวค่ะ อ่ะโอเคเป็นไงพี่เอ็กซ์โทรมาก็ไม่คุยนะเพราะว่าเราทำงานอยู่ อ่ะมาเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่าสำหรับวันนี้นะคะที่ตอยพามาเป็น Mercedes-Benz ซี สอง สอง ศูนย์ ดี อันนี้คือเครื่องยนต์ดีเซลนะคะก็จะแบบดุดำแล้วก็ปี สองพันสิบแปด ด้วยนะคะ คือใหม่กว่านี้ก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเพราะว่าใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วแต่อันนี้ก็ใกล้เคียงป้ายแดงแล้วนะและอีกคันนึงนะคะก็จะเป็น ซี สาม ห้า ศูนย์ อี นะคะซึ่งแล้วแต่ว่าใครจะชอบ เป็นดีเซลหรือเป็นเบนซินเลยแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูคันไหนก่อนดีกว่า จริงๆอ่ะใจตอยรักทั้งสองคันนะ เพราะว่า คือสีขาวดำเนี่ยสวัสดีค่ะพี่ไผ่แดงสวัสดีค่ะตอยจะบอกว่าพี่ไผ่เร็ววันนี้เรามาดูเบนซ์กันนะคะจะบอกว่าทั้งสองคันเนี่ยสภาพสวยเหมือนกันแล้วก็เป็นรุ่นใหม่เป็นปีสิบแปดเหมือนกันด้วยไมล์น้อยเหมือนกันนะคะ แล้วราคาก็ดีด้วยแต่ว่ามาเดี๋ยวเรามาดูเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี กันก่อนนะคะสำหรับเจ้า ซี สอง สอง ศูนย์ ดี คันนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบแปด นะตอยย้ำนะปี สองพันสิบแปด ก็คือใหม่มากๆนะคะอ่ะให้ดูข้างในคือเปิดมานี่คือป้ายแดงเลยนะ คือเปิดมาที่แบบว้าวมากๆนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะคุณตอยบอกเลยว่าอย่างที่ตอยแจ้งอะว่ารถเราอะไมล์น้อยแน่ๆแล้วก็สภาพป้ายแดงเลยนะคะ นี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูทีหลังแต่ว่าขอชมว่าภายนอกภายในความใหม่ของรถก่อนดีกว่านี่ตรงนี้นะคะด้านหลังก็จะมีม่านกันแสงด้วยนะคะสำหรับเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดี นะคะใครที่แบบมีครอบครัวมีลูกมีหลานมีอะไรอย่างเงี้ย ก็มันมีม่านกันแสงด้วยไม่ร้อนนะด้านหลังนะแล้วก็ด้านในเป็นลายไม้นะคะสีดำแบบนี้นะคะ คือ เบนซ์ว่าไปแล้วนะมันสวยนะเพราะว่าการดีไซน์ด้านในอ่ะดูมันจะดูหรูหรานะคะ อ่ะ อืมอย่าดูเยอะเดี๋ยวรถช้ำอย่าดูเยอะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังนะคะเป็นที่เก็บสัมภาระนะคะก็เป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้าแน่นอนเพราะเป็นปีสิบแปดแล้วย้ำเลยว่าเป็นปีใหม่ด้วยแล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนี่นะคะ ซี สองสองศูนย์ ดี นะคะ คือคันนี้ จะบอกว่ามัน เออมันใหม่อ่ะไม่ได้จะบอกว่าแต่ว่าไม่มีฟิล์มนะนี่เรามีฟิล์มบ้านลอกฟิล์มออกแล้วเราไม่ได้ติดฟิล์มไว้ให้นะคะถ้าพี่ๆที่แบบอยากจะเป็นเจ้าของอ่ะ ก็ ติดฟิล์มตามความพอใจตัวเองได้เลยอยากได้มืดได้ดำได้ขาวสวยครับขอบคุณค่ะพี่สาลีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเผื่อแบบว่าจะได้เป็นกำลังใจในการไลค์นะคะอ่ะเดี๋ยวดูด้านในนะคะสำหรับด้านในนะคะก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะด้านนอกก็เป็นสีดำเหมือนกันแล้วก็แน่นอนว่าเป็นเบาะปรับแบบไฟฟ้า อยากจะให้ดูความหรูหราของเบนซ์ความสวยงามแล้วก็ให้ดูคอนโซลกลางก่อนว่าคอนโซลกลางน่าจะน่าจะหน้าจอใหญ่แผงแอร์เป็นทรงกลมนะคะทุกอย่างดูหรูหรามากนะคะสำหรับเจ้า ซี สองสองศูนย์ ดี ปี สองพันสิบแปด นะคะเปิดค้างไว้อย่างนี้เลยดีกว่านะ อยากให้เห็นว่ารถใหม่จริงๆนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านในนะคะและที่ตอยจะบอกว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซลเนี่ย หายากด้วยนะแล้วก็ดีด้วยนะ ที่เป็นดีเซลนะคะใจใครรักดีเซลเบนซินก็มาดูวันนี้ได้เลยดีเซลสีดำนะคะแล้วตอยจะบอกว่าพี่ถ้าพี่บอกว่า อยากได้เครื่องยนต์ดีเซลแต่ว่าเป็นสีขาวพี่คะรถมือสองตอยจะบอกให้ว่าเป็นจังหวะบางทีมันอาจจะมีแต่รถไม่สวยเราก็ไม่เอาเข้ามาแต่คันนี้มันเป็นสีดำแล้วเป็นดีเซลแล้วรถสวยแต่ถ้าพี่จะเลือกเป็นสีขาวต้องบอกต้องรอแต่รอเมื่อไหร่ไม่รู้นะเพราะว่า มันต้องตอบโจทย์ของเราด้วยเราถึงจะเอาเข้ามานะคะแต่ว่าไปแล้วสีดำก็สวยนะหรูหรา สำหรับตอยเกิดวันพุธสีดำใช้ได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคันนี้นะคะเป็นเจ้า ซี สามห้าศูนย์ อี เดี๋ยวไปดูข้างหน้าก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยดู ภายในนะคะจะบอกว่า เอาจริงหน้ามันก็ คล้ายๆกันอยู่เนาะ มีตัวไฟที่เปลี่ยนนะคะ สวยทั้งคู่เลยนะ ตัดใจไม่ได้เลยนี่เหมือนจะซื้อเองนะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เลือกให้พี่ๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่านะคะว่า ซี สามห้าศูนย์ อี คันนี้นะคะภายในเป็นสีอะไรแล้วก็ สวยขนาดไหนนะ อ๋อภายในเป็นสีดำนะคะแต่ว่าเขาตัดเส้นด้ายด้วยสีขาวนะคะก็คือข้างนอกมันเป็นสีขาวนั่นเอง แต่ว่าตรงคอนโซลกลางแล้วก็เบาะจะเป็นเบาะหนัง มีที่รองน่องนะคะทั้งสองคันแล้วก็เป็นเอ่อคอนโซลกลางนี่คือเป็นลายไม้หรูหรา มากๆนะคันนี้มีฟิล์มอยู่แล้วนะฟิล์มค่อนข้างที่จะมืดนิดนึงนะคะแล้วก็ดูแผงประตูให้ดูแผงประตูก่อนนะคะอันนี้ก็มีลายไม้เหมือนกันนะคะแต่ลายไม้อันนี้จะ เขาตอยไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าลายไม้อะไรอะแต่ว่ามันจะค่อนข้างที่จะ ห่างกว้างกว่าลายไม้ของเจ้าเครื่องยนต์ดีเซลนะคะไป มาเปิดได้เหมือนกันอยากอยากโชว์ว่ารถใหม่ นี่นะคะ อ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังนะคะสำหรับด้านหลังนะก็มีม่านกันแสงแล้วก็เป็นเบาะหนังสีดำนะคะแล้วก็มีช่องแอร์ปรับอากาศด้านหลังคือไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนแล้วคือไม่รู้จะย้ำยังไงว่ารถมันใหม่เนาะ ให้ดูอะไรดีอะที่ที่แบบคิดว่ามันจะไม่ใหม่อะ <laughs> มันใหม่หมดทุกส่วนนะคะสำหรับเจ้า ซี สามห้าศูนย์ อี นี่นะคะ ซี สามห้าศูนย์ อี นะตรงนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะคันนี้แล้วก็เป็น ปลั๊กอินไฮบริดด้วย นี่ นี่นะคะก็สามารถชาร์จไฟแนะนำนะคะใครใครได้รับไปใช้ต้องบอกเลยว่าประหยัดด้วยแล้วก็ชาร์จไฟบ้านนะคะ ถ้าเกินแปดสิบกิโลมันจะปรับเป็นน้ำมันนะเวลาเราขับอ่ะ ก็เดี๋ยวนี้ตามห้างเขาก็มี มีที่ชาร์จไฟพลังงานอะไรแบบนี้แล้วเนาะคือแบบค่อนข้างจะสะดวกนะคะ ขอดูหน่อยนะคะโอ้โหอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ชาร์จครบและใหม่ นะคะแล้วก็ด้านหลังกว้างเหมือนกันพอๆกันเลยนะคะ ซึ่งก็ยังใหม่อันนี้ใหม่ต้องบอกว่าใหม่กริปแล้วก็พับเบาะได้นะคะ พับเบาะด้านหลังได้นี่ตรงนี้สามารถพับเบาะได้ในดูขอดูอันนี้หน่อยดิเมื่อกี้พับเบาะได้ไหมยังไม่ได้สังเกต นี่เดินเล่นสนุกเลย ชอบอะเบนซ์ดีไซน์เขาสวยนะอ๋อนี่ก็พับเบาะได้ โอ้โหเอางี้จะบอกว่าเลือกได้อย่างเดียวคือ ใครชอบดีเซลเอาดีเซลใครชอบเบนซินเอาเบนซินแค่นั้นแหละเพราะว่า สีต่างกันราคาอ่าไม่ใช่แล้วก็ เลขไมล์พอๆกันและที่สำคัญปีเดียวกันด้วยนะคะ คือแบบไม่ต้องเลือกแล้วอ่ะ สำหรับเบาะด้านหลังนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้เปิดฝั่งนึงไม่เห็นเพราะว่าประตูปิดไว้จะบอกว่าใหม่มากๆคือเป็นเบาะหนังแต่ยังไม่มีคำว่าคำว่าช้ำยังไม่มีนะคะเพราะว่ายังไม่มีใครนั่ง นี่นะคะเดี๋ยวดูด้านหน้า นี่ขนาดเบาะคนขับนะพี่ ถ้าเบาะด้านอื่นช้ำกว่าเบาะคนขับก็ไม่ใช่ละ จะบอกว่าเบาะคนขับเนี่ยต้องช้ำที่สุด แต่ว่าอันนี้ยังไม่ช้ำเลยยังใหม่อยู่เลยนะคะ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น กว่ากิโลนะคะสำหรับเจ้า ซี สามห้าศูนย์ อี นะคะ Plug-in Hybrid นะคะ แล้วก็เป็นปี สองพันสิบแปด สีขาวนะคะ จะบอกว่ายังไงดีอะเมื่อกี้ไมล์ห้าหมื่นกว่าเนาะ อันนี้ไมล์สี่หมื่นกว่า พอๆกันเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปสตาร์ทเครื่องนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นเป็นปุ่มกด start stop นะคะ อ๋อเขาบอกว่าเราอ่ะเปิดประตูเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ย สตาร์ทไม่เป็นไร เดี๋ยวนี่นะคะก็จะเป็น มีกุญแจมีนี่ แล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ จะบอกว่า อ๋อ ที่สำคัญเลยจะบอกว่าหน้าจอ คันนี้ก็กว้างอยู่นะ แล้วก็คอนโซลกลาง แล้วก็มีนาฬิกาที่เป็นนาฬิกาของเบนซ์ด้วยนะคะ เนี่ยเวลาเราเปิดประตูไว้เยอะๆขนาดเนี้ยพี่เห็นไหมมันจะแสดงผลหน้าจอเลยนะ ว่าเปิดประตูไว้ทั้งสี่บานรวมด้านหลังด้วย แล้วก็มันจะมีสัญลักษณ์ไฮบริดด้วยเห็นไหมคะสำหรับคันนี้นะคะ อ่ะให้ดูตรงพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยนี่ใหม่มากๆนะคะสำหรับใครที่สนใจเบนซ์ สีขาวและสีดำนะคะไปเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปสตาร์ทดูคันนู้นกันดีกว่านะคะ เพราะว่าคันนี้เราสตาร์ทไปแล้วเห็นเลขไมล์แล้ว จะบอกว่าเครื่องยนต์นี่แทบจะไม่ต้องให้ดู เพราะว่ายังไงก็ใหม่กริบแน่นอนนะคะสำหรับรถ อันนี้ก็เป็นปุ่มไฟฟ้านะ ไม่รู้นะใครชอบสีขาวหรือสีดำอ่ะ แต่ว่าแบบ แต่ตอยชอบสีขาวอ่ะ แต่สีดำก็สวย เอาง่ายๆอ่ะสองสีเนี่ยพี่ซื้อไปนะพี่ขายต่อพี่ไม่ขาดทุนหรอก และอีกอย่างหนึ่งนะสองสีเนี่ยคือมันขาวดำอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วเนาะไปเดี๋ยวเรามาดูคันนี้กันดีกว่าสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ จะมีกล้องหน้ารถอันนี้ติดมาจากติดมากับรถกับกับเจ้าของเดิมนะคะ และกล้องก็เป็นของกล้องของเบนซ์ปะ เนาะเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะคะ ไปขออนุญาต สีขาวสวยครับ อ้าวพี่เขาบอกแต่สีขาวเป็นเบนซินนะคะ ถ้าสมมติใครที่แบบชอบเบนซินสีขาวตอยว่าก็โอเคนะคะ แล้วก็แต่เรื่องสภาพเนี่ยตอยไม่อยากพูดเลยเพราะว่ามันมันใหม่อยู่แล้ว แล้วไมล์ก็น้อยอยู่แล้ว แต่เอาเป็นว่าชอบสีอะไรแล้วชอบเป็นไฮบริดเบนซินหรือว่าชอบเป็นดีเซลดีกว่านะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า อันนี้นะคะก็จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ อย่างที่ตอยย้ำแต่ว่า เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่อง มีเสียงดังกว่าคันนู้นนิดเดียว คือนิดเดียวเท่านั้นแหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้รถสมัยใหม่อะพี่มันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยมีเสียงละ หน้าจอคันนี้นะคะ จะกว้างกว่าคันนู้น นะจะกว้างกว่าแล้วก็ คอนโซลกลางเหมือนกันนะคะนี่การดีไซน์ด้วยความที่เบนซ์ก็คือเบนซ์การดีไซน์ของเขาก็จะเน้นไปในแนวทางหรูหราแล้วก็ส่วนคันนี้นะคะพวงมาลัยนะคะก็จะเป็น multifunction แล้วก็ที่สำคัญเลย คือจะบอกว่ามันจะหรูหรากว่านิดนึงแต่ด้วยความเป็นดีเซลอะเนาะปะเดี๋ยวเราไปแจ้งราคากันข้างหน้าดีกว่านะคะแล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปเลขไมล์แจ้งราคาแล้วก็เดี๋ยวแจ้งปีรถให้อีกทีนะคะแล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะช่องทางการติดต่อนี่ เป็นเพจนะคะเป็นเพจหรือเป็นเบอร์ส่วนตัวตอยก็ได้โป้งระวังโน้ตบุ๊กนะยืนตรงนี้เห็นทั้งสองคันไหม เห็นใช่ปะ อ่ะโอเคสูงไหม ไม่ไม่สูงหรอโป้งก็ก็ก็อย่างนี้สิจะได้สูง โอ้โหเดี๋ยว ช่างกล้องเนี่ยนะอ่ะเดี๋ยวตอยจะบอกนะคะว่าสำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะคะ ซี สอง สอง ศูนย์ ดี นะคะปี สองพันสิบแปด ไมล์ ห้าหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะคะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นห้าพัน บาทนะคะก็ จะบอกว่าถูกกว่าป้ายแดงประมาณ ห้าหก แสนเนาะคำนวณคำนวณอะไรให้เรียบร้อยเลย แล้วก็สำหรับเจ้า Mercedes-Benz นะคะ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี Plug-in Hybrid นะคะปี สองพันสิบแปด เหมือนกันนะคะราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทนะคะคือใครชื่นชอบจะดีเซลจะเบนซินสีรถแบบไหนนะคะสามารถสอบถามยอดดาวยอดจัดยอดผ่อนเข้ามาที่ตอยได้เลยหรือว่าจะ inbox เข้ามาที่เพจ X-HOMECar นะคะหรือว่าจะเป็นเพจ X Home Car Showroom หรือจะเป็น ไลน์ แอด X Home Car นะคะหรือว่าจะเป็นเบอร์ส่วนตัวตอยนะคะศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง สี่ เก้า หก สี่ สี่นะคะถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามยอดดาวยอดจัดหรือขอดูข้อมูลรถภายในตัวรถเล่มรถเป็นรถกี่มือเลขไมล์อะไรที่มันละเอียดกว่าที่ตอยแจ้งไปอ่ะสามารถติดต่อมาได้ตามช่องทางที่ตอยแจ้งเลยนะค่ะสำหรับวันนี้นะคะตอยต้องบอกเลยว่าขอบคุณพี่ๆที่เข้ามาชมกดไลค์กดแชร์แล้วก็หรือว่าใครที่มาดูย้อนหลังก็สามารถกดแชร์ได้นะคะค่ะแล้วก็วันนี้นะคะต้องอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ